สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาทอดไข่นะคะ ไข่ไก่ ไข่เจียวไข่กับกระเทียมนะคะ ไข่สามใบนะคะ มาทำกัน หน้าตามันจะเป็นรูปไหน จะอร่อยไหมคะ ถ้าเปิดไฟแรงมากนะคะ กระทะตูดมันก็จะดำตรงกระทะไอเนี่ยนะคะ เพราะกระทะเนี้ยใช้นานมากแล้ว มันจะพองแบบนี้ ใช้เป็นปี จะปีแล้วค่ะ ปีใหม่นี้ก็จะปีแล้วนะคะ เปิดไฟแค่ 8 นะคะ เปิดไฟแค่ 8 เอง โดยมากนะคะ คนฟินแลนด์น่ะจะทอดแต่ไข่ดาวนะคะ อยู่ต่างประเทศ ตื่นเช้ามาก็ไข่ดาวให้สามีอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ค่อยเห็นใครเขาทำไข่เจียวกันนะ เอาเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ จะเป็นไข่คนมากกว่า ส่วนมากฝรั่งก็จะเข้าใจว่าเป็นไข่คนนะ ไข่คน ไข่คนหมายถึงว่าตีไข่แล้วก็คนคนคนนะ ความหมายนะคะ ไม่ใช่ไข่คนอะไรอีกแบบหนึ่งนะ ต้องเข้าใจนะคะ นี่นะคะ เหลืองอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย นี่ก็อร่อยแล้วนะคะ